สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Drive นะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Chef Dee เห็นว่ามี 3 รสชาติเลย ทั้งมันม่วง ชานม แล้วก็มัทฉะ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่คนสนใจกันก็คือ เขาบอกว่ามันช่วยให้อิ่มนาน 3-4 ชั่วโมงเลย แล้วก็ให้สารอาหารครบถ้วนด้วย
ครับคำถามคือมันทำได้จริงไหม ตามที่เขาว่าไว้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกส่วนผสมกันดูนะครับ
ค่ะ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือส่วนผสมเขาเยอะจริง ๆ นะคะ กว่า 30 ชนิดเลย แล้วก็เน้นโปรตีนกับไฟเบอร์สูงเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะไฟเบอร์ที่จดสิทธิบัตร 2 ตัวคือ Nutriose กับ Propol RS
อ๋อครับ
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็น key หลักเลยค่ะ เรื่องความอิ่ม เรื่องประโยชน์ต่างๆ ที่เขาพูดถึง
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่โปรตีนกันก่อนเลยไหมครับ เห็นว่าแหล่งที่มาหลักๆ ก็มีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง นมผงขาดมันเนย แล้วก็มีเวย์ผงด้วย การผสมแบบนี้มันน่าจะมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะนะคะ อาจจะต้องการให้มีอัตราการดูดซึมโปรตีนที่ต่างกันไปอะค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนแบบต่อเนื่อง ช่วยเรื่องสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เรื่องภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ส่วนประโยชน์เฉพาะของแต่ละรสอย่างรสมันม่วงเขาก็จะมีแอนโทไซยานิน อันนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรืออย่างชานมก็จะเน้นเรื่องช่วยเผาผลาญอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นจุดเสริมเข้ามา
เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย ไฟเบอร์ตัวเด่นที่ว่ามี 2 ตัว ตัวแรก Nutriose นี่เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ Nutriose นี่เป็นไฟเบอร์ละลายน้ำนะคะนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยทำจากข้าวโพดหรือข้าวสาลี จุดเด่นคือเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า microgranulation
ครับ
มันช่วยให้ละลายน้ำง่ายไม่หนืดค่ะ ประโยชน์หลักๆ ก็คือเป็นพรีไบโอติกช่วยเรื่องสุขภาพลำไส้ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะคะว่าช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล
อืม
แล้วก็ถ้าทานในปริมาณที่เหมาะสมอย่างสัก 14 กรัมขึ้นไป ก็ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นด้วยค่ะ ลดแคลอรี่มื้อถัดไปได้
น่าสนใจครับ แล้วอีกตัวล่ะครับ Propolin RS หรือว่ากลูโคแมนันจากบุก อันนี้เหมือนจะเน้นเรื่องความอิ่มแบบตรงๆเลยใช่ไหมครับ เห็นว่าพองตัวได้เยอะมาก
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้สกัดจากหัวปุกจากญี่ปุ่นเลย มีความบริสุทธิ์สูงตามมาตรฐานยุโรป E425 EE ค่ะ ความพิเศษคือมันดูดน้ำและพองตัวได้ โอ้โห เยอะมากถึง 200 เท่าเลยนะคะ
โห 200 เท่า
ค่ะ มันก็เลยสร้างความรู้สึกแบบแน่นท้อง เต็มท้องทำให้อิ่มนาน มีการศึกษาเทียบกับยาหลอกเลยนะคะ เพราะว่าช่วยให้รู้สึกอิ่มกว่าชัดเจน
ครับ
แล้วก็มีศึกษา 8 สัปดาห์ก็พบว่ากลุ่มที่ทานเนี่ยลดน้ำหนักได้ประมาณ 3.2 กิโลกรัม เทียบกับกลุ่มยาหลอกที่น้ำหนักเหมือนจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยด้วยซ้ำ
อ๋อ ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล อันนี้ได้รับการรับรองจาก EFSA ของยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยคุมน้ำตาลในเลือดเหมือนกัน ถ้าเทียบง่ายๆนะคะ ผงบุกตัวนี้ 100 กรัมเนี่ยมีไฟเบอร์ตั้ง 97 กรัมแน่
ครับผม
ขณะที่มันเทศที่เราว่าไฟเบอร์เยอะแล้ว มีแค่ประมาณ 3.8 กรัมเองค่ะ
โอ้ต่างกันเยอะจริง ๆ ครับ แสดงว่าไฟเบอร์ 2 ตัวนี้เขาทำงานเสริมกันเลย ทั้งเรื่องลำไส้ คุมน้ำตาล แล้วก็เรื่องความรู้สึกอิ่ม แต่ว่าในส่วนผสมทั้งหมดก็ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมครับ ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ นอกจากโปรตีนกับไฟเบอร์หลักๆ แล้วเนี่ย เขาก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆ มาอีกหลากหลายเลย เพื่อให้สารอาหารมันครบถ้วนจริง ๆ นะคะ มีทั้งกลุ่มธัญพืชให้พลังงานอย่างข้าวกล้องข้าวโอ๊ต ควินัว
ครับ
แล้วก็มีพวกสารสกัดจากพืชที่มีประโยชน์อย่างสารสกัดมะรุม สารสกัดเมล็ดองุ่น มีไซเลียมฮัสด้วย แล้วก็ธัญพืชถั่วอื่นๆ อีก
อืมหืม
ที่สำคัญคือเขาเติมวิตามิน mineral premix หรือว่าวิตามินแร่ธาตุรวมเข้ามาด้วยค่ะ อย่างวิตามิน A B รวม C D แคลเซียม เหล็ก สังกะสี คือเพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายจะได้สารอาหารรองที่จำเป็นครบ แม้ว่าจะใช้แทนมื้ออาหารไปเลย
ฟังดูครบเครื่องมาก ๆ เลยนะครับ ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลย ประโยชน์ที่เราพอจะคาดหวังได้จากส่วนผสมทั้งหมดนี้มันมีอะไรบ้างครับ
โดยรวมนะคะก็คือการสนับสนุนเป้าหมายเรื่องควบคุมน้ำหนักแหละค่ะ ผ่านกลไกความอิ่มจากไฟเบอร์ แล้วก็โปรตีนที่ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้
ครับ
พร้อมๆกับการเติมสารอาหาร วิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็นให้ร่างกาย นอกจากนั้นไฟเบอร์ก็ยังมีส่วนช่วยเรื่องคุมระดับน้ำตาล คอเลสเตอรอล ซึ่งก็ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจหลอดเลือดโดยรวมไปด้วยค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์แบบนี้จริง ๆ แล้วเหมาะกับใครเป็นพิเศษบ้างครับ ตามข้อมูลที่เขาให้มา
ข้อมูลเขาระบุว่า ทานได้ตั้งแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะใช้ชีวิตเร่งรีบ ต้องการความสะดวก หรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ต้องการโปรตีนเสริม หรือคนที่อยู่ในช่วงคุมน้ำหนัก
ครับ
แม้กระทั่งสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรเขาก็ระบุว่าทานได้นะคะ ส่วนผลระยะสั้นที่น่าจะรู้สึกได้เลย ก็คงเป็นเรื่องคุมหิว ลดความอยากอาหารระหว่างมื้อ ส่วนระยะยาวก็คงมุ่งหวังเรื่องการคุมน้ำหนัก แล้วก็สุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้นค่ะ
สรุปการเจาะลึกข้อมูลของ Chef Dee วันนี้ก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่ใช้ส่วนผสมหลากหลายจริง ๆ นะครับ โดยมีจุดเด่นเป็นไฟเบอร์เฉพาะทาง 2 ชนิด นูตริโอสกับโปรโพลอ RS ที่เน้นช่วยเรื่องความอิ่ม คุมน้ำตาล แล้วก็สุขภาพลำไส้ เสริมด้วยโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุครบถ้วน วิธีทานก็ดูง่ายๆ แค่ผสมกับน้ำดื่มวันละซองสองซอง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะ คือพอเราเห็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาซับซ้อน ใช้ส่วนผสมเฉพาะทางที่แบบผ่านกระบวนการเทคโนโลยีอย่าง microgranulation หรือเน้นความบริสุทธิ์สูงๆ
ครับ
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เจาะจงมากๆ เช่น ความรู้สึกอิ่ม หรือการคุมน้ำตาลเนี่ย มันก็น่าคิดนะคะว่า ประสบการณ์หรือผลลัพธ์จริง ๆ ที่ได้จากการทานผลิตภัณฑ์แบบเนี้ย มันจะเหมือนหรือต่างจากการที่เราทานอาหารตามธรรมชาติ ที่อาจจะมีสารอาหารใกล้เคียงกันยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ การที่เขาเน้นส่วนประกอบทางเทคโนโลยีเหล่านี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับแนวทางการดูแลสุขภาพ หรือโภชนาการในยุคปัจจุบันบ้างหรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูค่ะ